กราบสวัสดีด้วยนะฮะ กลับมาที่ช่อง Alpha X เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เล่น FIFA Online 4 นะฮะ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ยุคของเอริกเทนฮากนะฮะ อัปเดตนักเตะกันหน่อยนะฮะ ที่ไปซื้อมาใหม่แล้วก็ที่ยัง ให้ลงเล่น เป็นตัวจริงนะ สำหรับเปิดสนามนัดแรกของ ลีก เดทก็มีศูนย์หน้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม แล้วก็ซานโชเป็นทางด้านซ้ายโทนี่ด้านขวานะฮะบรูโน่เฟอร์นันเดสนะฮะ CAM กลาง2ตัวใช้ดีแคนไรท์กับดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะ พอดีเราไปดึงกลับมาจากเอเวอร์ตันแล้วนะทางด้านของดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ย คือเราอยากใช้ไงเราก็ต้องรีบดึงกลับมาเลยนะ คน แบ็กซ้ายนี่เป็นลูกชอนะฮะเซนเตอร์คู่เป็นวารานกับทิมเบอร์นะทิมเบอร์นี่ไปดึงมาจาก อาเจดอัมสเตอร์ดัมนะ เพิ่งไปซื้อมาเลยสดๆร้อนๆนะฮะ ขวาก็เป็นเดนเซลนะแล้วก็ประตูเป็นดาวิดเดเกอาร์นะ รองก็หน้าตาประมาณนี้นะอีแลงการัตฟอร์ดปอกป้าดาโลวานิซาก้าลิเดอร์เลิฟแล้วก็ดินแฮนเดอร์สันนะฮะ เราจะเอาเฟสมา โอเค นี่ก็เป็นรายชื่อตัวจริงนะที่จะลุยศึกพรีเมียร์ลีกนะยุคเอริกเทนฮากนะครับ ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะ นัดแรกมาในเปิดบ้านเจอลีดยูไนเต็ดเลยนะฮะ ดึงมาสดๆร้อนๆนะสำหรับเจ้านี่นะ มาอยู่กับลูกพี่เก่านะครับ
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to.
เกมแรก ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ
A lot on the line and the likelihood of a tension-packed occasion.
เปิด ทัฟฟอร์ดเจอกับด้านของ ลีดยูไนเต็ด นะ
Stay with us. We'll have all the action for you from Manchester here on EA TV Live. And welcome everyone to England's Northwest. The action soon to get underway here at Old Trafford.
มาครับ
My name is Derek Rae, and my commentary partner on this occasion is Stuart Robson.
ดูกันว่าเกม แรกของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเรา
And it is a day of renewal, the first game of the Premier League season.
จะ สามารถเก็บชัยชนะได้ หรือเปล่านะ
Always something to look forward to.
ต้อง ตามครับ
It's Manchester United.
ลีดเขาค่อนข้างที่เล่นเกมรับได้มีวินัยมากเลยนะ ชิง 1-2 เห็นโดเขาอยู่ข้างใน
Bruno Fernandes. Breathing a sigh of relief. Ball one.
ยัง ได้อยู่ค่อยๆต่อบอลมาถึงซาน
Great pressure to win the ball back.
โช
Takes it on. Couldn't grab hold of it. Well, he snuffed it out of there without much fuss.
หลอก ปั่นลูก เลียดนะเอ้า บอลโอ้โหบอลมัน ไม่ค่อยติดเท้านะฮะเลย
Well, you sense it's just a matter of time before they do score, Derek.
โอ้เสียได้โอกาสเลยครับสำหรับโรนัลโด
They've been piling on the pressure now and really should be ahead in this one.
ไปครับ ดีแคนไลท์เห็น
Well, they couldn't keep possession.
แอนโทนีวิ่ง ไปแล้ว
It's a fine United move in the making.
ลูกนี้รอคริสเตียโนโรนัลโด ตบครับ
See a player waiting in the middle. Chance maybe.
โอ้โห วานิสากาส่งให้
Rice. Van der Beek
ดอนนี่
putting his body on the line.
ดอนนี่บอกไม่ค่อยถนัดเลยบอส อีก ทีหนึ่งแอนโท
Passing it around, looking for the goal that would put them ahead. And a harmless cross gobbled up.
ต้องส่องแล้วครับ
Giving it a try. Well, diving magnificently to make sure he got there.
น่าเสียดายนะฮะบูโน่ยิงติดเซฟครับผม
Trying to deliver it accurately.
มงเต็มกระบาล
It's come off the keeper. Poor pass under no real pressure.
Well, that was a magnificent save.
เกม ส่วนของลีดยูไนเต็ดนะ ฮะ
Just how did he keep that out?
แต่ว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราก็
That's incredible.
ตั้งรับได้ไวนะ
And space to cross it.
อ้าวเสียบอลนี้
Lost possession.
โรนัลโดเห็นซานโช ยังไงเบียดได้ซาน โชไป
Decent position this for United to find themselves in.
ซานโช ล็อกก่อนหนึ่งที โอ้ดึงช้านะฮะ
Van der Beek. Onto Ronaldo.
ส่งมาแอนโทนีก่อน เปิด ให้โอ้โหไกลเลยฮะตัวไกล
Fine cross into the middle. It comes to absolutely nothing.
ทำอะไรไม่ได้นะ เขารับกันดีนะทางด้านของลีดยูไนเต็ด
Rodrigo. Here's Rafinha. Illarramendi.
ลูกชอเอาอยู่นะ อ้าวได้ด้วยโอ้โหลูกชอ หยอดไปให้มงตั้ง มา
Chance to put them in front.
ดอนนี่หวด
And not cleared away properly.
ยังคุกคิกบอลยังไม่ไปไหน
Good work to win the ball back high up the pitch.
โอ้โห ซานโชฮะ ช้าไปนิดนึงนะ
Well, those stats really do tell you everything. So many chances, but yet so little end product.
เอียนโทนี่
Bruno Fernandes.
บรูโน่
Cristiano Ronaldo.
พลิกโรนัลโดพลิก
Encouraging stuff from United.
ยิงโอ้โห
High echelon goalkeeping there.
เสียดายเลยครับโร นัลโด
Just listen to these fans. They're urging their team to score here and take the lead.
ได้ โอกาส หลุดเดี่ยวนะ โอ้โหเซฟได้ยังไงบรูโน่ เปิดโค้งๆโลนั้น
Playing it in. Oh, really good header. Really fine goalkeeping. Decent progress with the ball at his feet.
บอลไม่ออกนะ
Good work to win it back high up the pitch.
โดอีกทีนึงครับเอ้า
There it is! The first goal of the game, and the lead certainly doesn't flatter them.
ไม่เหลือครับลูก นี้
Good value for it.
Well, let's look at that again.
แอนโทนีไหลช่องแคบ
I'm almost lost for words here, Derek.
มาเลยนะฮะ
It's really sloppy defending.
ยิงหักข้อ
You can't be giving the ball away in such a dangerous area like that and not expect to get punished.
ได้คมจริงๆครับ
It's just really poor.
เอี้ยวๆหน่อยนึงแล้วก็ สุดปลายมือพอดีนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำ1-0นะครับ
And that will do it for the first.
ทั้งคู่แต่ว่าเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์
As anticipated, plenty of talking points so far.
ยูไนเต็ดได้ มีความคม กว่านะ
And now the second half is underway.
ก็เลยได้ประตูขึ้นนำไปก่อน แต่ลีดนี่บุกน่ากลัวนะฮะหลายช็อตหลายทีที่บุกขึ้นมานี่น่ากลัวตลอดเลย
Illarramendi. Fluency of movement.
เอ้าส่งติดดีแคน
Read it superbly to take back possession.
ไร ท์ ดีแคนไรท์ยังเลี้ยงรอเพื่อนอยู่ส่งมาซานโชลูกนี้
Jadon Sancho.
ซานโชมองเห็นไกลๆเปิดไป เสาสอง
Speculative ball forward to the near post.
มง
Well, just couldn't quite control the header, and a disappointing effort in the end.
โอ้ โหบรูโน่ นะฮะจะมง สวนทิศสวนทางแต่มันไม่ตรงกรอบนะ น่าเสียดายเลยทีเดียว เทนฮากบอก เซ็งเลยนะฮะ ติงลูกทีมใหญ่เลย เอ้าอุ้ย เกือบได้
Well, transfer speculation is all part of football, and there's been quite a lot of speculation on this front, but the deal has now been confirmed, Stuart.
บุกมาน่ากลัว ครับลีดยูไนเต็ด
Well, he's a great talent.
เอาวันนี้ซาก้า
Hopefully this move will see him play at his best week in, week out.
ตอนนี้ตัดได้
It's a really good move for everybody.
ไป
And breaking at pace, Gomez.
เห็นบนว่างครับบูโน่ไหลมาแอนโทนีวัดความเร็ว
Well, what can they do to stop him running at them?
ล็อก เข้าซ้ายเอ้าโดนเสียบ ยังไงคริสเตียโนโรนัลโดซานโชมัน
Ronaldo.
โดนจิ้มนะ อีแคนไรท์เก็บบอลได้ตรงกลางโอ้โห จะหลอกไปอีกทางนึงนะ ก็โดนตัดบอลดีจริงๆครับ ลีดยูไนเต็ดน่ากลัวเลยฮะชุดนี้
Ronaldo.
โรนัลโดเห็นโอ้โห
Now passing it through. Now the attack fizzled out.
จับบอลยาวอีกแล้ว
Being pressed hard.
ลุกชอโอ้โหทิมเบอร์ไง ทิมเบอร์ยัง
Don't forget we have more live action from the Premier League coming up here on EA TV.
เบียดอยู่
It's Manchester United taking on Leeds United.
ลูกชอจิ้มครับผม ลาฟินย่ายังไปได้อยู่ นะ
And space available inside.
เปิดมาข้างใน โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ
And it's a goal! Level again! What a match this is turning out to be.
เอาลาฟินย่าไม่อยู่นะ ของลูกชอ
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better.
โดน ชนปิวแล้วก็กระชาก หนีมาตบเข้า
Played into just the right area, and the finish is really well taken, because he judges the flight of the ball, uses the right technique, and then makes such good contact.
ใน โอ้ โหกึ่งยิงกึ่งจักรยานอากาศเข้าไปเลยนะ
That's a clever goal.
หมดสิทธิ์นะ AKR นะหมดสิทธิ์นะครับใกล้เกินนะแล้วก็บอลมันจ่อจัดนะ
Back underway, level pegging, one goal apiece in this game.
เปิดสนามมาเอาแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีการแก้เกม
Declan Rice.
ยังไงจากเทนฮากนะฮะต้องรอดูนะ
It's now with Van der Beek. Junior Firpo moving into the advanced position.
เบอร์ โดน หมุน เข้าในมา
The ball with Junior Firpo here.
อีแคน ไรท์
Just knocking it around, looking to carve out a chance.
เดนเซลโอ้โหเล่นกันอยู่ตรง
Rodrigo.
มุมนะเอ้าลูกนี้ อีแคนไรท์มาช่วยไว้นะ
Intercepting it intelligently.
แมนแย่นะฮะบนว่างครับฟานเดอร์เบกเห็นแล้ว ตัดเข้าในมาลูกนี้แอนโทนีโซโล
Looking threatening. It has to be.
่
Foiling his opponent completely.
ห่วงบอลนิดนึงนะก็คือ เจ้าตัวคงอยากเลี้ยงมาลองยิงดูนะ
Losing possession a bit easily.
ปล่อยมาถึงบูโน่ เห็นโรนัลโด
Ronaldo.
จะเบิ้ล 1-2 ไปแต่มัน
Ronaldo untidy with the ball.
ไม่ถึง เบอร์สวย มาที่บูโน่ บูโน่รอเพื่อน บูโน่รอเพื่อนเห็นฟานเดอร์เบก
They could run onto it here.
ยกมาฟานเดอร์เบกส่องเลย
Goal! To re-establish their advantage. Just look at the celebrations.
แต่งหนึ่งจังหวะนะฮะแล้วยิงเลย
Well, here's the replay. The pass over the top has just the right amount of pace on it. And then what a strike. That's hit with such ferocity.
ถือว่าเรียกตัวกลับมาจากเอเวอร์ตันนี่ก็
Certainly no stopping that. That's a great goal.
พลาดเลยนะฮะสำหรับดอนนี่ฟานเดอร์เบก ดีด ก็สู้นะ
Well, for United, it's almost a case of job done.
ฮะอ้าว ติดฟานเดอร์ เบก
Not quite yet, officially speaking.
บอลมาถึงบูโน่โอ้โห
Stuart, what have you made of their performance today?
จะเปิด 1-2นะ
Well, for much of this match, they've controlled the tempo of the game and deserved their lead.
แต่ว่ามันยัง ไม่ ผ่าน นะ
But this is going to be a frantic finale. They just need to defend their box really well here.
เอา ทิมเบอร์พลาดโอ้โหลูกนี้
Oh, they could put it away, Stuart.
ลูกเดียว ดาวิดเดเกอายัง ช่วยชีวิตอยู่โอ้
Not out of the woods yet. Well, a time for Cool heads.
ส่งย้อนหลังนะลูกช อ
Here they come, still pressing for an equaliser.
น่ากลัวนะเกมบุกของลีดยูไนเต็ด ยัง
And you don't want to lose possession there.
ติด อยู่
Decided to come in from the flank.
ตอน นี้อ้าวเกมสวนนะผม
Timely intervention.
เกมสวน
Well, the counter chance looks very real.
บอลมาที่ ซานโช
Can they keep it going?
พาบอลขึ้นมาเห็นพี่โดไหลมางามๆปากเคนเอาโห
Ronaldo
บอล
might still be able to do a bit of damage.
มันไม่ เข้าข้อนะฮะโอ้โหน่าเสียดายเลย
Well, great averted.
Well, that would have been game over. But unless they show more quality going forward, there's just no way back.
เป็น เพย์ที่ น่าได้มากฮะ ได้อยู่นะฮะ เอาติด
Very good interception.
เกมสวนนะ ผม
He's got space.
ซานโชต้องลงมาช่วยเกมรับ เปิดไปลูกนี้
Fed over towards the back post.
น่ากลัว วาลานเคียงมา ได้
The danger is still there.
บูโน่ ดึงช้านิดนึง
In the end, no damage done.
ส่งย้อนหลังเพื่อนนะฮะบูโน่ ยังไง
And continues his run,
ลูกชอยังเอาอยู่
but really sticking to the task defensively.
แก้ตัว ส่งพลาดอีกแล้วฮะ
Well, the cross goes in, but there's no one available to snap onto it.
กลัวเลยทีเดียวลูกนี้
Deflected behind, corner forthcoming.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวนะฮะ
Who can they pick out? Well, a struggle to get it away properly.
โอ้ยโอ้ยยังไงยังไงยังตัด ได้บูโน่
Possession one.
สวนเกมสวนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ้าวหมดเวลาซะก่อนนะ
And there goes the final whistle. Manchester United are the winners today.
เปิดบ้านมานัดแรกนี่ก็ลีด
The end of the game, you have to say.
ยูไนเต็ดไป 2-1นะ
But overall, it was a good performance and we'll
ฮะ ไม่เลวนะฮะเพราะว่า นักเตะยังเล่น เป็นเตะใหม่หลายตัวนะฮะแล้วก็ เล่นไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่ แรกมาก็เก็บชัยชนะได้ก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจสำหรับ Erik Ten Hag ไปอ้อนนะฮะอ้อนครับอยากลงครับอยากเล่นนะฮะ ได้ฮะเราเป็นคนใจดีซะด้วย ลองให้โอกาสแฮร์รี่แม็กควายนะฮะ ลงมาเล่น สตาร์เป็นตัวจริงนะฮะ
Next, so don't go anywhere.
มาเยือนเซาท์แฮมป์ตัน เลยนะฮะ
Hello and a warm welcome to the South Coast. We find ourselves today at St Mary's Stadium.
ดูกันว่านัด นี้จะสามารถ เก็บชัยชนะได้หรือ เปล่า
My name's Derek Ray, and delighted to have alongside me, as usual on these occasions, Stuart Robson.
สำหรับแมนเชสเตอร์ เอาส่ง พลาดก่อนเลยอ้าวฮะ
And we've got Premier League action coming right. One will go, Stuart.
ชดูดอนนี่
Well, I think they just about deserved their victory.
ส่ง มาดี
They played with great
แคนไรท์ขอลองส่องลูกนี้
today.
And there it is, the opening goal, the ideal way to start.
โอ้ โหเป็นการ บุกครั้งแรกนะฮะ โอ้โหต่อบอลทำบอลกันมาค่อนข้างสวยนะ
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, but he's still got so much work to do.
ตอน นี้ส่งมาให้ โอ้โหแล้ว ก็ มาถึงดี แคนไลท์ก็
Just look at the strength he shows to hold off the defender and still get his shot away.
คือ ยิงไม่ จับเลยนะ
That's a really good finish.
ยิงไปเลยนะลูกนี้โอ้ประตูมองครับมองได้แต่มองอย่างเดียว
So back underway in this game, Manchester United with the advantage.
นี่แหละฮะที่ว่า แมนเชสเตอร์ต้องการนะฮะ
Sancho.
ซานโช
It's now with Van der Beek.
ฟานเดอร์เบกส่ง
What a decent this from United.
มาถึงโรนันโอ้โห
But ultimately up a cul-de-sac.
จะโยกนะฮะโรนโดแต่ว่า มัน
Well, a lot of discussion about him prior to this game, taking on his old club, and that can bring with it a few complications.
ไม่ไปนะฮะ โดน จิ้มไปซะก่อน เอ้าลูกนี้ หลุดเดี่ยวมา
Oh,
เซา
this could be.
And a goal! An end-to-end game, and they weren't behind for long.
โอ้ โหเป็นจังหวะหลุดของบรูม่านะ โอ้โห เอา อีก แล้วแมนเช
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
สเตอร์ยูไนเต็ด เสียไวนะ
They were so quick to break out from their defensive positions, and once he gets onto it, he just smashes it.
ฮะ อ้าวปล่อยมา อย่างนี้
The cross is very much on. Couldn't keep it.
แบ็คเขาเอาอยู่เลยนะอ้าว
He's got the right idea with that pass.
ดอนนี่
And a goal!
โอ้เรียบร้อย ครับ
Just like that, they're back in front.
เหมาคนเดียว2ประตูเลยนะฮะดอนนี่ฟานเดอร์เบก
Well, let's take another look. If you lose the ball in those areas, you're going to get punished, and that's exactly what happened there.
Questions asked of Southampton. Now it's all about their answers.
เกมส่วนของเซาท์แฮมป์ตันน่า
Bruma.
กลัวครับ
And breaking at pace with menace.
นี่น่ากลัวครับผม
Defenders need to cover.
ค่อยๆมาครับลุกชอเสียบเอาไว้ เลยนะฮะโอ้
So a corner kick it'll be following the deflection.
โหลูกอันตรายแบบนี้ เปิดไปได้มีโอกาสถึงขั้นเสียประตูเลยนะฮะ
Now sending it in.
โอ เคโขกทิ้งไปก่อน
And they deal with the threat this time. Really well played pass.
ล้ำหน้า ไหมไม่ล้ำเปิดมาตรง กลางอีกแล้ว
Towards the back post.
แม็กไควเคลียร์มา เอ้า
Oh, what's he gone and done?
โอ้โห
And a goalkeeper in great form.
แม็กไคว
And he's just pulled off an absolutely stunning save there.
เคลียร์ไม่ค่อยขาดนะฮะ
That is brilliant.
And over comes the corner.
โอเค มงมาได้นะ
He did what he had to do defensively.
เดนเซล
Ward-Prowse.
อย่าให้เปิดนะฮะโอเค
What a genuine opportunity, but it was squandered.
บาลานเบียดจน
Goal kick.
ทำออกหลังไปเองนะ ไปเลี้ยงพาขึ้นมา ส่งมาที่โร
Cristiano Ronaldo.
นัลโดมาบูโน่กระชากหลุดไปแล้วครับลูกนี้ขอลองปั่น
Still alive.
And the goal won't stand.
มันล้ำหน้านะ
Offside the decision.
Well, that was always going to be brought back.
โอ้ โหพี่โด เสียดายเลยทีเดียว
It's a decent effort, though.
พยายามเก็บจังหวะ2นะแต่ว่ามัน ล้ำเยอะฮะ ถลับไปแล้วหยุดไม่ได้นะ ออกมาไม่มีใครนะเอา
Well, we've almost reached the halfway mark here.
แคท ไรท์
Manchester United on top.
เก็บบอลได้ไหม ไม่ได้นะ
Stuart, interested to get your thoughts so far.
Well, it's been a lively first half, hasn't it?
ลุกชอโอ้
Both sides have looked dangerous, but I think they do have a bit more go.
เอาอยู่ เลยฮะ เกียมา
Transfer and whether it will go ahead.
วา ลาน
It's finally been confirmed, Stuart.
ลุกชอ ลุก ชอขนาด
Well, certainly a lot of focus on the boy over the last year or so, and he seems to have a bright future ahead of him.
เส้นมา วาลานขึ้นมายังไงครับเนี่ย วา
Hopefully it turns out to be a good move and he can continue to develop his career.
บูโน่ อีกแล้ว บู โน่เข้าซ้ายยิง
And there it is! A two-goal cushion now,
โอ้โห เป็นโรนัลโดไหลมานะ โอ้บูโน่ ก็
Well, as you can see, he hits this with so much power, but just look at the follow-through.
เลี้ยงมา ยาวเลยนะครับ ล็อกเข้าซ้ายแล้วก็
So athletic. That's a dynamic strike.
กดเสา ไกลเลย บอลมัน เข้าสามเหลี่ยมพอดีนะ ยิงอย่างนี้ จะเซฟยังไงล่ะฮะ
No shortage of goals in this match. 3-1.
เอ้าตอนนี้โดนหลอกครับ วาราน
Stuart Armstrong. Patient build-up at the moment.
โอ้ลงมา รับลุกนี่ เกือบทั้งหมดเลยนะทางด้านของแมนเชสเตอร์
Romeu. Ward-Prowse.
บอลมาโอ้โห แม็กไคว แม็กไควแม็กไควแม็กไควพลาด
Looking threatening. Oh, he couldn't outwit the keeper.
โอ้โหแฮร์รี่แม็กไคว
Well, these fans can sense an opportunity here.
เอาไม่อยู่นะ
They need to make the most of this corner.
Trying to deliver it accurately.
โอเคเคลียร์ทิ้ง มาได้
But the danger's still on.
โรนัลโดฉกบอล
And he's taken it away.
วันนี้
This looks promising.
โดน ประกบหลายนะสำหรับโรนัล
There will be 3 minutes added on at the end.
โด
And the counter looks on here. Options available. They need to get bodies back.
เบียดโรนัลโดเบียดแล้วลองส่อง
And throwing himself at the ball.
ประกบติดชิดตัวเลยนะแบบ ไม่ให้ขยับแต่ไม่เป็นไรโอ้โห
Can someone get on the end of this? Not quite the accuracy he was looking for.
ลูกนี้หลุด
That'll be a goal kick.
เสาไปครับ โรนัลโด มีโอกาสนะยังมีโอกาสอยู่นะฮะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเซาท์แฮมป์ตันต้อง
Ward-Prowse.
วางในเรื่องนี้นะทั้งลูกกลางอากาศทั้งลูกหลุดอะไรประมาณนี้นะฮะ
Well, they had a decent reading of that ball in.
เดี๋ยวทิ้งไปได้นะแม็กไกว ลูกชออ้าวลูกชอพลาดอีกแล้ว
Very timely interception.
แม็กไควยังอยู่นะฮะ โอเค
And with that, the first half draws to a close.
หมด เวลาครึ่งแรกไปนะฮะ เชสเตอร์ยูไนเต็ดครึ่ง
Plenty to consider based on what we've seen so far
หลังนะฮะจะทำ สกอร์เพิ่ม
as the second half begins.
ได้หรือไม่มาดูกันนะ นี่นำอยู่3-1เลยนะฮะ ตอนนี้เปลี่ยนเอา ทิมเบอร์กับป็อกบ้าลงมาแล้วนะ อ้าว
A real opening now.
แอนโทนี โค้งๆอย่างนี้
In it goes! The lead just gets bigger.
โอ้โห
Surely they can't let this slip now.
ทิมเบอร์นะ ฮะ
Let's see this again.
ไหล มาโอ้โห killer pass เลยครับลูกนี้
The vision to play this through ball is superb. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
โอ้ โห นักเตะอา แจกทั้งสอง คนเลยนะ
What an emphatic finish that is.
แอนโทนีเอี้ยวเอี้ยวเรียบร้อยเลยฮะ โอ้ 4-1 เข้าไปแล้วครับแมนเชส
So on with the game again.
เตอร์ยูไนเต็ด
United in charge. The scoreline threatening. A good and fair challenge.
เอา โดนตัดไปนะ
Just a quick reminder, we'll have action from the Carabao Cup
จิมเบอร์เบียด เบียดไว้อยู่นะฮะ
and dealt the danger magnificently.
Well, if he gets this wrong, a penalty and a sending off, but he was spot on with his challenge.
ที่บรูโน่ ดีแคนไรท์เบิร์นกลับมาก่อน
Declan Rice. Paul Pogba.
มาที่ป็อกบา ป็อกบามองอยู่ไหลมา
Here's Ronaldo.
โรนัลโด
Read it magnificently and intercepted.
โดนบีบครับเตะไกลออกมาลูกนี้ป็อกบามงถึง
Ronaldo.
โรนัลโด ฝืนไปอยู่
And it's forward for Ronaldo.
แล้วก็ยิงมุมแคบ
Oh, terrific save.
Well, you're absolutely right. That's a top-class save.
มันไม่ หนีมือนะ
Just look how he reacts.
รับสบายๆไป
Defenders have come out at the right time. Midfielder complete.
Oh, sorry, Stuart, look at this.
ซานโชโอ้โห
Another goal! The lead grows to 4 now. A rampant display.
บอลมันไหลไปไหลมามาถึงเท้า ซานโชนะฮะเรียบร้อย
Well, here you can see what a good goal this is.
เลยฮะ
He hits it so cleanly and the keeper has no chance.
บรูโน่ ไหลมาลูกนี้
That's a great strike.
ซานโชยิง เป็นกึ่งยิงกึ่งปั่นไปนะเสาสองนะโอ้โห สุดปลายมือนะฮะ ไม่ไหวไม่ไหวครับผม
A glut of goals.
โอ้เอาเดนเซล หลุดมาอย่าง
A bit of running room now on the wing.
นี้
And Cristiano Ronaldo waiting.
โรนัลโดเรียบร้อยครับผม
Can you believe what we've just seen?
โอ้ โห หลังจากพยายาม
I think we're going to be viewing that goal time and time again.
ยิงมาหลายทีนะฮะ โอ้โห
Well, here's the replay, and it's a really inviting ball played into the box.
พี่แก เอาจนได้
Plenty of players to attack it, and he does well to read the play of the ball, to be fair.
นะโอ้แล้วดู ยิงไม่ง่ายนะ ฮะลูกนี้
Almost just cushions it beyond the goalkeeper, and that seemed to catch him off guard.
ความ สามารถเฉพาะ ตัวทั้งนั้นนะฮะ
A really good controlled finish.
6-1 ครับแล้วนะฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัด
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
นี้ ดุดันเหลือเกิน ตรงกลางบรูโน่รอ ส่งมาโรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
รอก่อนนะฮะไม่มีตัวเติม แอนโท น
Oh, fancy footwork.
ี โอ้โห
And just putting it over the top.
ปั่นไปไหนท่านไหนเลยนะฮะ มีการเปลี่ยนตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทางด้านของ ซานโชออกเอารัชฟอร์ดลงมาแทนนะฮะ โอ้เปิดใจลูกนี้มาไม่ผ่านนะ
Did well to win the ball back.
เอาโด หลุดอีกแล้วครับโค้งๆอย่างนี้ก็ไม่เหลือสิครับ
He's in with a chance. A goal! They're really being spoiled. This is attacking football at its finest.
โอ้โห
Well, here's the replay. And when you've got the ball at the back, you've got to pass it forward.
ยืน ตำแหน่งได้ดีมากนะโรนัล
And he doesn't do that there. He has his pocket picked, and he's been rightly punished.
โด ที่เพื่อนส่งมาให้อย่างนี้หลุดไปเลยแล้วก็ ปั่นเข้าเสาสองไป ค่อนข้างที่จะชัวร์นะฮะ ยิงอะไรกัน7ลูกครับผม โอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปโกรธใครมาครับเนี่ย โอ้โห ยิงไปถึง7ลูกแล้วจะมีเพิ่มไหมต้องมาลุ้นเอาได้บอลอีกแล้วครับแอนโทนี
Tremendously strong in the tackle.
ส่งมาตรงกลาง ทำเกมบุกเหมือนเกมตามเยอะนะฮะแมนยูเนี่ย
Cristiano Ronaldo.
โรนลโดหลอกกันอยู่ตรงกลาง
Well, we've entered the final 5 minutes.
อีแคนไรท์ส่งมาถึงบูโนเห็น
Now potential danger.
รัดฟอร์ดวิ่งล็อกกลับมาหนึ่งทีรัดฟอร์ดปั่น
He's blocked it.
มัน ยังติดบล็อกอยู่ รัดฟอร์ดเปิดอ๋อโอเค
So deflection, and they can get ready for the corner kick routine.
ได้เตะมุม นะฮะ บรูโน
Who's going to get on the end of it?
่ โอ้ โห
And in it goes! The perfect header!
ปอกบ้าครับผม
Exactly what they were looking for.
มงอย่าง นี้
Well, here it is again, and you have to say it's the perfect delivery into the danger area, and it ends up with a fairly simple finish.
สัญญาเหลือ 1ปีนี้น่า คิดเลยนะฮะเล่นค่อนข้างดี เลยทีเดียวสำหรับป็อก บ้า
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
The ball rolling again in what has been an utterly one-sided match.
มีโอกาสนี้ไม่ปล่อยเลยนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แร
Marcus Rashford.
ดฟอร์ดหลอกมาได้หนึ่ง
Oh, great attacking play. And Cristiano Ronaldo waiting.
ยกมาให้เพื่อนโอ้โห
And the danger is averted.
เรียบร้อยครับ หมดเวลาไปนะฮะ
And there goes the final whistle. Manchester United are the winners today anyway.
8 ประตู ต่อ 1 นะฮะ
What did you think of them?
ที่แมนยู ดุดันมากเลยทีเดียวนะ เป็นฮาแก้เกมมาจากเสมอนี่กลายเป็น พลิกมาชนะเลยนะฮะ มี ด้านของอาแจกขอซื้อทางด้านของ ลูกชอนะ เป็นตัวจริงของเรานะครับขายไม่ได้ EP 2 ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะฮะไว้ติดตามกันต่อใน EP หน้านะครับ แล้วเจอกัน